บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกหก มีเงินเข้าสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาท ดูเลยคุณได้เท่าไหร่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ล่าสุดเลยครับ ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกหก นี้ จะมีเงินเข้าให้คุณนะครับ สูงสุดถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาท จะมาดูกันว่าคุณเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะ มาดูกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ในวันที่ หนึ่ง มกราคม หกหก นะครับ โอเค เงินตรงส่วนนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคนที่ได้เก่านะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นรอบใหม่เนี่ยต้องรอนะครับ ตรวจสอบอะไรต่างๆนะครับ ประกาศผลก่อนนะครับ ซึ่งก็จะประกาศในช่วงปี สองห้าหก ก็คือช่วงมกรานั่นแหละ ช่วงนั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยก็มีคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคุณได้สิทธิ์หรือเปล่า อันนี้คือก่อนที่จะไปเรื่องของในวันนี้นะครับก็คืออยากให้ไปดูคลิปใครมี ห้า ข้อนี้ไม่ได้บัตรนะครับผม หลังวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ให้อ่ะเราเอาตรงนี้ครับ วันที่ หนึ่ง มกราคม หกหก เนี่ย ใครได้เงินบ้าง แล้วก็คุณได้เท่าไหร่นะครับอ่ะมาดูกันนะฮะ ไปกันทีละข้อเลย หนึ่ง มกราคม หกหก นี้นะครับ เงินส่วนแรกก็คือวงเงินซื้อสินค้า สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ท่านที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดคุณคุ้นเคยอยู่แล้วครับกับเงินตรงนี้นะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยก็ขอย้ำเตือนฝากเอาไว้อีกทีหนึ่งก็คือจะมี สองร้อย กับ สามร้อยซึ่ง สองร้อย กับ สามร้อย ต่างกันนะครับ ก็คือคนที่จะได้ สองร้อย บาทเนี่ย ก็คือรายได้นะครับ ก็คือเกินนะครับ สามหมื่น นะครับ แต่ไม่ถึง หนึ่งแสน นะครับ มากกว่า สามหมื่น แต่ไม่ถึง หนึ่งแสน นี่คือคนที่ได้ สองร้อย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณไม่เกิน สามหมื่น บาท คุณก็จะได้ สามร้อย ในนี้คือต่อปีนะครับผม อ่า อันนี้คุณก็จะได้เงิน สองร้อย สามร้อย ตรงนี้ก็คุณก็ลองดูตัวเองนะครับ ว่าคุณเนี่ยรายได้ต่อปีอยู่ในเกณฑ์ไหน สองร้อย หรืออยู่ในเกณฑ์ น้อยกว่า สามหมื่น บาท หรือมากกว่า สามหมื่น บาทนะครับ ถ้าน้อยกว่า สามหมื่น บาท ก็จะได้ สามร้อย ถ้ามากกว่า สามหมื่น ก็ได้ สองร้อย นะครับ โอเค อันนี้คือเงินแรกก็จะมี สามร้อย กับ สองร้อย บาทนั่นเองนะครับ คุณได้เท่าไหร่นะฮะ โอเคเรามาในส่วนต่อมาครับ ส่วนต่อมาก็คือข้อที่สอง ข้อที่สองก็คือเป็นค่ารถโดยสารนะครับ ค่ารถโดยสารในที่นี้เนี่ยจะเป็นค่ารถโดยสารประจำทางองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับ รถเมล์เนี่ยขสมก และรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที นะครับ คุณสามารถไปใช้ได้หมดเลย จำนวน ห้าร้อย บาทต่อเดือน ใช้ชำระค่าโดยสารนะครับ ด้วยระบบ e-ticket ซึ่งได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนในกรุงเทพและ หก จังหวัดปริมณฑล มีคุณหรือเปล่า นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐม คุณอยู่ใน หก จังหวัดเหล่านี้หรือเปล่านะครับ นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร นครปฐม และก็ กรุงเทพด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณลงทะเบียนในที่เหล่านี้นะครับ เตรียมได้เลย ว่าคุณจะได้ ห้าร้อย บาท ในวันที่ หนึ่ง มกรานี้นะครับ แต่อย่างที่บอกครับว่า ห้าร้อย นี้ มันไม่ใช่เงินที่จะเอาไปใช้อะไรก็ได้ เขาเจาะจงครับ ให้คุณ ได้สิทธิประโยชน์ที่มันตรงกับความนั่นก็คือการเดินทางการอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคุณเนี่ยไป ใช้แบบ e-ticket นะครับ ที่ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที หรือรถเมล์ขสมก.ได้หมดทุกที่ แต่ต้องผ่านเกณฑ์ก็คืออยู่ในกรุงเทพและ หก จังหวัดที่ผมเล่าให้ฟังนั่นเองนะครับ นี่คืออีก ห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปให้อีกทีนะครับ ว่ามันรวมเป็นเท่าไหร่ยังไงนะครับ อันนี้คือเงินอันที่สอง ต่อไปเงินอันที่สามนะครับผมก็คือเป็นยังอยู่ในเงินค่าโดยสารนะครับผม ก็คือเป็นค่าโดยสารรถเหมือนกัน แต่เป็นรถบขส บขสในที่นี้ครับ ก็คือการเดินทางเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับหลายท่านนะครับที่เดินทางข้ามจังหวัดนะครับ ก็จะได้ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนนะครับนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรประชาชนเนี่ย ไปขอรับสิทธิ์ที่จุดจำหน่ายตั๋วบขส ได้เลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะได้ใช้เงินตรงนี้นะฮะ สำคัญมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้เนี่ย ก็จะพลาดโอกาสไปนะครับ อย่าลืมนะครับวันที่ หนึ่ง มกราคม หกหก นี้ใช้ได้แต่ใช้ได้ยาวนะครับ เงินตรงนี้เนี่ย ที่ผมพูดในคลิปนี้ทั้งหมดเนี่ยใช้ได้ยาวถึงตลอดเดือนนั้นเลย ก็คือเดือนมกราคม หกหก เลยนั่นเองนะครับ ดังนั้น คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ทุกคนนะครับ คุณอย่าลืมนะครับ เงิน ห้าร้อย นี้ แต่ว่าอย่างที่บอกเงินนี้จะใช้สำหรับรถทัวร์บขสเท่านั้นนะครับ ใช้ในส่วนอื่นไม่ได้ โอเคนะฮะ ก็คือ ห้าร้อย บาทไปอีกนะครับ ก็บวกเข้าไป ต่อไปเงินในส่วนต่อมาคือเงินค่าโดยสารรถไฟ สำหรับใครที่เดินทางโดยรถไฟนะครับ หรือว่าคุณอยากจะลองเดินทางโดยรถไฟ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ให้คุณอีก ห้าร้อย บาทนะครับ ในการเดินทางรถไฟ ทุกคนนะครับ เวลาใช้สิทธิ์ก็ใช้สิทธิ์โดยไปจำหน่ายตั๋วที่จำหน่ายตั๋วรถไฟเนี่ย คุณก็เอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพร้อมบัตรประชาชน ทุกครั้งเนี่ยพยายามพกไปสองอย่าง เพราะบัตรประชาชนเนี่ยสำคัญมากนะครับ เอาพกไปสองอย่างแล้วก็เอาไปใช้สิทธิ์ได้เงินตรงนี้ก็จะเข้าคุณอีก ห้าร้อย บาท โดยนำไปโดยสารรถไฟนะครับ อันนี้คือเรื่องสำคัญที่นำมาฝากกัน ก็คือ ห้าร้อย บาทนะฮะ อันนี้ก็บวกเข้าไปอีกครับ เงินต่อมานะครับ มีเงินอีก ก็คือเงินค่าก๊าซหุงต้มนะครับ ก๊าซหุงต้มก็คือแก๊สนั่นเองนะครับ หุงข้าวเนี่ย ขยายระยะเวลาส่วนลดนะครับ ก็คือมีการลด แต่ก็จะเป็นตอนนี้ก็คือเป็น สี่สิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือนนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้เข้ามาเพิ่มให้กับคุณนะครับ ก็สามารถไปใช้ส่วนลดค่าก๊าซได้นะครับ เพราะว่าแนะนำให้ไปใช้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในแบบใหม่รูปแบบใหม่เป็นสิทธิประโยชน์แบบ เราก็ต้องติดตามกันจะเป็นแบบไหนนะครับ ทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ได้ก็ต้องใช้พยายามใช้ให้หมดภายในเดือนนี้เลย เพราะว่าไม่รู้ว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าบัตรสวัสดิการรอบใหม่มันเริ่มเริ่มเร็วนะครับผม ก็ ตรงนี้ก็จะไม่ได้ใช้ภายในสามเดือนแล้ว ก็จะอาจจะเป็นใช้ภายในเดือนที่เขาจะเริ่มจนถึงเดือนที่เขาเริ่มร่อนใหม่นะครับ ในกรณีถ้าไม่ถึงสามเดือนนะครับ อันนี้ก็คือเงินทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าเงินทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างและเท่าไหร่นะครับ เงินอันแรกครับ สองร้อย สามร้อย นะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับว่าใครได้เท่าไหร่นะครับ โอเค พอ สองร้อย สามร้อย นะครับ ก็มาบวกกับค่าโดยสารสาธารณะครับ สองร้อย กับ สามร้อย เนี่ยนำมาบวกเอา ห้าร้อย มาบวกนะครับ กับ ห้าร้อย มาบวก ก็จะเป็น เจ็ดร้อย กับ แปดร้อย นะครับ อ่า ต่อมาเกาเงินสองส่วนตรงนี้มาบวกพร้อมกันเลยนะครับ เมื่อกี้ เจ็ดร้อย กับ แปดร้อย นะครับ ก็นำกับเงินค่าโดยสารบขสห้าร้อย มาบวก แล้วก็นำค่ารถไฟนะครับมาบวกอีก ห้าร้อย ก็จะเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับ หนึ่งพันแปดร้อย เห็นไหมครับ แต่อย่างที่บอกว่าเงินบางส่วนเนี่ยก็จะต้องใช้สำหรับค่าโดยสารนะครับ จะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นั่นเองนะฮะ แต่ก็ถ้าเกิดว่าคุณใช้มันก็ประหนึ่งเหมือนว่าคุณได้เงินสดนะครับ เพราะว่ามันได้สิทธิประโยชน์ตรงนี้เข้ามานั่นเองนะครับ คุณก็ประหยัดเงินในการค่าโดยสารต่างๆนะฮะ พันเจ็ด พันแปด ต่อมานะครับก็มีค่าก๊าซหุงต้มเมื่อกี้ พันเจ็ด พันเจ็ดร้อย กับ พันแปดร้อย นำมาบวกกับ สี่สิบห้า บาท ก็จะเป็น พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า กับ พันแปดร้อยสี่สิบห้า นะครับ พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า กับ พันแปดร้อยสี่สิบห้า นะครับ อ่า เห็นไหม ตรงที่ผมบอกต้นคลิปเลยว่า สูงสุด หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาทก็เป็นด้วยนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับ เงินที่ใช้เนี่ยก็คือมีเงิน สองร้อย สามร้อย ที่ แต่ไม่มีเงินไหนที่กดเป็นเงินสดได้เลยนะครับ คุณสามารถต้องเอาเงินตรงนั้นไปใช้สิทธิ์ที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ร้านต่างๆนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ค่าก๊าซหุงต้มต่างๆ รวมถึงค่าโดยสารต่างๆ ก็ประมาณนี้ที่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดนะครับ อ่า นี่คือเรื่องสำคัญ ส่วนในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะใช้กันในปี หกหก เนี่ย อันใหม่เนี่ยที่หลายท่านได้ทำการลงทะเบียนอะไรกันไว้นะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอสิทธิประโยชน์อีกครั้งหนึ่ง แล้วจะเริ่มใช้เนี่ยเดือนไหนอะไรยังไงนะครับ ได้สิทธิประโยชน์วันไหนแบบไหน อันนี้เดี๋ยวต้องรอประกาศผลและอะไรต่างๆให้เรียบร้อยแล้วเสร็จนะครับ ก็จะเป็นอัน สรุปนะครับว่าคุณจะได้ในอันไหนเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้เนี่ยก็คือคนที่ถือบัตรรายเดิมนะครับ จะได้ก่อนนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อยากให้ไปดูนะครับ ว่าคุณถ้าลงทะเบียนอันใหม่ไว้เนี่ยอยากรู้ว่าใครมี ห้า ข้อนี้ไม่ได้บัตรนะครับ คุณมีไหมนะครับ ถ้าคุณมี ห้า ข้อนั้นจะไม่ได้บัตรนั่นเองนะครับ นี่คือเรื่องสำคัญที่นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านจากหัวใจนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ